เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ขอขอพรกับพ่อพลายเรื่องสุขภาพ
นั่นแหละครับเพราะผมมีลูกอยู่ใน
อืม
คือลูก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเมื่อกี้
ครับ
ขอพรแล้วก็ร่วมทำบุญกับพ่อพลาย
ครับ
นะ อันนี้ก็ครั้งที่สามที่มา
ครั้งที่สาม
อืม มาครั้งนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมบริเวณพื้นที่
มาเรื่อยๆผมผมบ้านผมอยู่ใกล้
วางลง วางลง อ๋อนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบบ่ายฮะ
นี่ใครจะเลี้ยงช้างนี่ไปนู่นไป
อืม
ซื้อมา ไปเที่ยวนู่นกันมาน้ำตกอะไรก็เลาะมาเขาปิดห้าโมงผมก็เหยียบรถกันมาเมื่อกี้นี้
โอ
กลัวจะไม่ทัน
้ วันนี้พาครอบครัว
ครับพาว่าครัวไปเที่ยววัดอะไรว่ามณีอะไรนะ
ครับ
ทางนครนายกอ่ะ
ของนครนายกล้อมานี่ใช่ไหม
เออวัดมณีอะไรนะที่เข้าไป
ฮะ แล้วก็เลยแวะมาหาพ่อพาย
แวะผ่านมาครับผมก็กลับบ้านบ้านอยู่หน้าพระราม
ขับรถคู่กันมาสองคันรถเนี่ย
สองคันนะสองคันที่มาชุดแรก
โอ
นั่นนั่น
้ ฮะ
มาจากวัดนู่นไปเที่ยว อะไรกินก๋วยเตี๋ยวไอ้นงอยู่นะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวนงช้าๆนะ
อ๋อ
เออผมก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยไปมันอยู่ใกล้ๆกันไง
ครับผม
สิบห้าโล อืม พอดีพานั้นหลาน
ครับ
มีรอบสามแล้ว มาสามรอบ
อ๋อมาสามรอบแล้ว
รอบแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
เด็กๆมันจะมาดูช้างกันเด็กๆคนนั้นมันเคยมาครั้งแล้ว
ครับ
ของแกช่องอะไรนะ
มานาสตอรี่
เออนี่จะได้ไปเข้าดู ส่วนมากผมจะดูพิมพ์เอกชัยส่วนมากจะเจอ เดี๋ยวนี้ก็ลงทุกวันนะเขาไลฟ์ทุกวันนะยังไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์อยู่
เอออะไร เจ้าของมัน
ฮะไลฟ์อยู่ ก็ไลฟ์กันอยู่ฮะนี่ฮะก็มี YouTube นี่ฮะที่บนเขาก็ไลฟ์อยู่
เออเข้าใจ ผมก็ดูอยู่บ้านผมก็เลยผมก็พิมพ์เข้ามา
ฮะ
นั่งอยู่บ้านไม่ได้ทำงานทำการก็ กดพายเอกชัยผมก็ขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นดิ
อ่ะรอบเย็นแล้วสี่โมงกว่าๆก็ มี เอฟ ซี แวะเวียนมานะครับ เที่ยวชมเยี่ยมชมพ่อพาย นะครับ
พวกบานเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็รีบไม่กลับอย่างเงี้ย นี่ไม่กลับแล้ว พวกบานเลยนี่อยู่ของแกช่องอะไรวะเออนี่ฉันถามหาว่าช่องคนแรกคนแรก
น้ำน้ำผึ้ง ฮะ
ใครว่าช่องมีตังค์วะ
อ๋อนั่นแหละค่ะ
เออนี่สมมติว่าฉันมาอย่างคนนี้
พี่มานา
แสดงว่าฉันมายังไม่ไม่ไม่ ยังไม่ถึงขั้นตอน
เพิ่งไม่ได้
เออเพิ่งกินไม่ได้ เพราะตอนนี้กำลังรสรสหวานอยู่ มะเร็ง
รสหวาน
เออ
มะเร็ง
เหมือนพระเอกเลยรสหวาน
อืมรสหวาน ฮะ ไป บอไม่โดนลูกอ่ะ ฮะลูกละห้าหกสิบบาทเอง หกสามสิบแปด หกสามสิบแปดเลือก
โอ้ลูกใหญ่ๆ
อืม
ไซส์ big big
ขอบคุณค่ะ มีเศษไหมคะ
ใช่ ไอ้นี่น้ำผึ้งกินได้ด้วยเนาะเพราะว่า งดหวานอยู่หมอบอกงดหวาน
โอ้งดหวานนะ
นี่กำลังนี่เนี่ยไลฟ์หน่อยดิเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูช่องอะไรวะกี้เดี๋ยวจะพิมพ์
เอ่อ ครับผม มามานาสตอรี่
มานาสตอรี่พิมพ์เข้าไปดิ
เออ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทย เออพิมพ์ให้ดิ
ครับ
เนี่ยแหละจะดูวันไหนก็คือขึ้นไม่เลย ขึ้นไปแล้วมันขึ้นตลอดนะ
เอ่อก็กดติดตามถ้ากดติดตามจะขึ้นตลอดเลย
ไม่ขึ้นช่วงที่เรามา หรือก็ข้ามไปเรื่อย ฮะเราย้อนมาดูได้ไหม
ได้
ไปดูที่โทรทัศน์ที่บ้านน่ะ
ได้
แล้วกดยังไง
ก็
แล้วก็กดช่องที่เราดูวันนั้นนะเนาะ
ใช่มานาสตอรี่แล้วก็
มานาสตอรี่ก็เลื่อนดูเลื่อนดูมันจะบอกอะ
เออ ชื่อลุงอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อเออชื่อลุงชื่อลุงอะไร
ฮะ เอาวีระอินสวนอ่ะ
อ่าลุงวีระนะ
เออลุงวีระอินสวน
โอเคผมว่าลุงวีระมาหาพ่อพาย
เอ๊ะ เออ เอฟ ซี
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ขอขอพรกับพ่อพายเรื่องสุขภาพ
นั่นเนี่ยตอนนี้เพราะผมมีลูกอยู่ตอนนี้
อืม
คือลูก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเมื่อกี้
ครับ
ขอพรแล้วก็ร่วมทำบุญกับพ่อพาย
ครับ
นะ อันนี้ก็ครั้งที่สามที่มา
ครั้งที่สาม
อืม มาครั้งนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมบริเวณพื้นที่
มาเรื่อยๆผมผมบ้านผมอยู่ใกล้
อืม
เนี่ยสามสิบหกโลมาเนี่ยวัดมาเนี่ย
อ๋อ
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลทับลานสระบุรีนี่เอง
จะคิดถึงว่าพายแล้วก็มา
ครับ
มาหาไอ้นี่ด้วยมาเนี่ยยูทูบเบอร์เนี่ย
ฮะ
ฮะ ดังแล้วดังแล้ว ใช่ไหม วันนี้เพอเวอร์ขึ้นเป็นล้าน ยูทูบ
อ่า
เด็กก็นอนนี่เลยนะ
ใช่ครับนอนกินนอนอยู่นี่แหละฮะ
อืม เออ
กินนอนตอนเช้ามาก็ไลฟ์สดทำคลิปกัน
ครับครับครับ
นี่ฮะ มาอยู่กันอย่างนี้แหละ
ตอนนั้นมายังไม่มีอะไรนี่ยังไม่มี
ใช่ยังเป็นหินคลุกเลยแถวนี้แต่ก่อนเป็นหินคลุกฝนตกมาเฉยแฉะไปหมดโรงเรียนก็เป็น
ใช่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 เออ ใช่ใช่ทีนี้เขาทำอย่างดีเลยเนาะ
อ่าชั่วคราว นี่เขาทำอย่างดีเลย
อืม
เนี่ยฮะทำอย่างดีเลย
อธิบดีเราก็ยังโทรไม่มาแล้วมั้งโทรหรือไป
ไปพัฒนาที่สารคาม
โอ้เขาไปมีตรงนู้นอีก
ใช่ครับไปพัฒนาที่สารคามอยู่ทำเป็นซาฟารี
อืมครับครับ
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยก็ดีแหละ
ก็จำได้ว่าไอ้แกเนี่ยที่ว่ามายืนถ่ายผมทีแรกอะที่ผมเข้ามาตอนนั้นอะ
ฮะแต่ก่อนก็ยืนถ่ายใครไปใครมาก็ถ่ายใช่ฮะก็ยืนถ่ายอย่างเงี้ย
ยูทูบเบอร์เออยังไม่มีอะไรเลย แต่แกก็อ้วนด้วยแต่เนี้ย
ฮะ
อ้วนนะ ช่วงหลังอ้วนนะแต่ก่อนมันไม่อ้วนนะ
<laughs> อ่าอ้วน ใช่ใช่
เออก่อนแกจะผอมกว่านี้
ฮะ
แกจำหน้าได้อยู่
แปดสิบโล
อืมขึ้นเลยหนักน้ำหนักเด้อปกติไหม
ครับผม เอ่อปกติอ่าหกสิบห้าครับ
เออนั่นแน่รุ่นก่อนที่มาตัวแกเล็กกว่านี้ผอมกว่านี้
อืม
ยูทูบเบอร์นี่แกอ้วนแล้ว
วันนี้ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลุงนะ
ครับครับครับ
เออ
ไอ้ยา
อ่ะลุงวีระนะครับ เอาเอาก่อนมาครับเอาเขา
นี่นี่มาเข้านี่นะนี่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
นี่นี่ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว
เออ
จัดยูทูบ นี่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  นี่เดี๋ยวได้ไปออกเดี๋ยวไปเจอไปช่องจอยจอยใหญ่ที่บ้านให้ดู
เออ อ่านะครับ
ให้มายืนนี่
ครับถ่ายรูปไว้นะครับเป็นที่ระลึกเนาะ
ถ่ายรูปไว้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสอง ครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่ะลุงวีระมาหน้าปกหน้าปกของลุงอ่ะยกโป้ยกโป้ยกโป้ หนึ่งสอง ครับผมโอเคเดินทางปลอดภัยครับลุงวีระ
ครับครับครับ
กลับแล้วครับลุงวีระ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ยกทีมาก็